เมาแดดใหญ่
ชีวิตจน จะเอาอะไร เช้าลุกขึ้นมาส่งยิ้มให้โชคชะตาสุดท้ายยังมีเหลือพออยู่ เย้ ถึงไม่ค่อยมีปัจจัย แต่ใจยังไม่ จน หลายครั้งทางฉันแต่ฉันรู้ว่าความจนมันมีพลังดิ้นรน เย้เย้ ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเช้าที่มี ก็ทำมาให้ดีเท่าที่หนทางยังมี สู้เพื่อคนที่รัก ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง ความจนมันเป็นอย่างไร ไม่จนคงไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจรวย
รองเท้าเปื้อนดินชีวิตไม่ง่ายเท่าไรยังมีคนรอพึ่งพา มากมาย ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเธอที่มี ก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รัก ใครได้รู้ หนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง เอาเป่าเอ็มโพสเป่าเอ็มโพส
มือกล้องจับใหญ่หรอ
สายลมจะ จากแต่หาเสียสิคอยเบาๆแต่นี่เราลืม เสียงใจดวงตามันระ
ระวังหน้าท้องระวังหน้าท้อง
เบาๆจะได้ แล้ว หมดไปตาคนไอ้นี่ให้ไม่ เอา ทุกเรื่องสุขสุขแต่ใจ
มาถึง มีเธอที่มี ก็ทำมาให้ดี ถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมี เมื่อเก็บได้แค่นี้เมื่อมีเช้าที่นี้ก็ทำมาไม่ดี ทุ่มเททุกอย่างเพื่อ คน
สู้มันเลือกคนทาง
เวลาเท่าไรยังไงหัวใจยังมี
เฮ้ยเอามันไป ถ่ายไว้เวลามันสั่งให้เอาให้มันดู งอมแงมเลยงอมแงมเวลาสั่งให้เอาให้ดูนะ
มันหนักขนาดนั้นเลยวะ
ไม่เคยกินนะ
มันไปมันยังไม่ไปอะเรา
ขอเพลงจินตลามาด้วย อะไรก็ได้
ร้อนร้อน ร้อน
จะบอกว่าจินตลาไม่มามาแต่จินตแหล
เฮ้ยมั่วแล้ว มั่วแล้ว ร้อนร้อนไอ้บ้าลามเลย เกมได้นอนได้ไหม ไปพาไปบ้านกัน
<laughs>
เธอได้ฟังบอก ว่าเธอไม่กินอะไร No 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 ยังแย่มาความว่าไงความจริงแล้วต้อง ใจมาหน้าเวที ยังไงจะ ใจเธอนั้นยาใจอยากถึงเธอโต ทำอย่างเงียบมาความยังไง ความปวดหัวใจปวดใจไม่มาไม่มาไม่มาด้วยความไม่ดีก็จะฟ้าใจเราดวงนี้ต้องเรียนที่
ไอ้ชมันเป็นหนักขนาดนี้เลยไปตามไปตามไปดู ลง ลงไอ้กัน
ของขึ้นครับของขึ้น เฮ้ยอันนี้ครับอันนี้คือ
มันมีของเหรอ
อะไรนี่เฮ้ย
ไอ้น็อตมึงฟังกูดิ
ล็อกไว้ดิล็อกไว้
ไอ้น็อต เป็นอะไรมึงเนี่ย
เบนกดเบนกด
ไอ้น็อต ไอ้น็อต หน่อยคุยกับมันหน่อย น็อตมึงอย่าเพิ่งดิ้นไอ้น็อตเหี้ยก่อน เป็นอะไรมึง
เฮ้ยมึงปล่อยมันมึงปล่อยมัน มึงปล่อยมัน
ปล่อยมัน
มึงปล่อยมัน
ปล่อยมันไอ้เหี้ยปล่อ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 ย
ให้มันกิน
เออปล่อยมันเออปล่อยมัน
มันกินเอง
เบาเบาฟังกูน็อตฟังกูเบาเบาปล่อยปล่อยมัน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 
เฮ้ยมึงทำดีๆระวังมันชักนะมึง
ไปนอนบ้านเจ๋หมด
เออเป็นพามันไปนอน
ไปนู่นเลยพามันไม่ถึงไงไปอย่างเงี้ย
ไอ้น็อตมึงฟังด้วยเฮ้ย
ไป ไม่เชื่อไอ้เต้มันได้ทุกจุด ได้ทุกจุดเลยไหม
ไม่ได้กันเลย
ไอ้มันเป็นของมาขนาดนี้เนาะ
ให้มันเดินมันไม่เดินอุ้มไปเลย
กูเอง
ไม่เคย
แน่นอน
มันไม่เคยกินเหล้าสักทีอ่ะ
มันไม่ไป
มันไม่เคยกินอ่ะ
ยกขา
ให้มันเดิน
ไม่ถึงบ้านแน่นอน
ไปเลย
เชื่อดิยกยกขึ้นยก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 เอวไว้
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
ไปเลย
เออมึงหลับเลยโควิด
รถไอ้เนน
เออมันขึ้นรถลงใครให้มันกินวะ อย่ามันเมามันเมาไม่มีหรอกลูกเหี้ยมันอยู่มันแล้วมันอันนี้แล้วไม่ให้พวกมึงกัน
ไอ้นี่ก็เป็นนักข่าว
ไอ้เหี้ยบ้านให้มันกินวะ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ให้มันกิน
ให้มันกิน
คนไม่เคยกินนะมันจะอย่างนี้
ไอ้หนุ่มอะ
เฮ้ยพวกมึงช่วยกูดิกูไม่ไหวมึง
นี่แขนมันอะ
เออมึงจับแขนไว้มึงคอไว้อย่าคอหัก กูก็บอกมึงได้ไอ้สัตว์หัวทิ่มหัวโป๊กเลยไอ้เหี้ยกูทำอยู่
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาให้มันกินแล้วมันก็จะกินเองด้วยเรื่อง
เนี้ยจับคอไว้พอ
ไว้เนี่ยเบาดิ
แต่กูกดไว้แรงหัวโขก
ไอ้ไหนไม่ไหน ไหนไม่ไหน
กูไม่เก็บกูเก็บ
ไหนพวกนี้นะ
ไหนส้มอ่ะ
กลับเลยครับ
กูยังไม่กลับเลยเฮีย
ไปใครไปใคร
ครับครับครับ
มืดแม่กูมืดแม่กูไอ้สัตว์แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอไว้พอครับมึงจับไปดิมึงจับไปดิ
แม่เริ่มเป็นตัวเลย
ไปเบนเออ
โอ้ยเหี้ยเมา
มึงจับหลายคนเนี่ยมึงเคย
ไอ้เฮียถ้าเป็นกูอย่างนั้นนะใช่นะกูไม่ขนาดนี้นะ
นอนนอน นอนนอน เออเมาคือนอนเมาคือนอนด้วยเพื่อนกูรู้เพื่อนสนุกอ่ะ เฮีย
กูก็สนุกพอมึงกันวะ
คุยดีๆเฮียเรื่องพวกนี้ไอ้เฮียมันจิตมันสองด้าน
ไอ้เหี้ยหมดสภาพเลยกู
ครั้งแรกครั้งสองก็ธรรมดา
มากลับมามึงดูเจนจี้ดิเฮียเจนจี้หลุดเลย
เฮ้ยเจ๊จี้กูไปไหนวะ
ลูกน้องไอ้เหี้ยไอ้บ้ามันนอนเป้าเลย
ไอ้เหยินแม่ง
ผมมันเคยกินแม่งนี้แหละ
ตัดเหล้าแดงมันดกอักเลย
เลย
เยินเฮียอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้สัตว์ เฮ้ย
หายเดินพันกูจะขายทุกรู้หมดจริงเลยจะคุยไอ้อ้วนไอ้เหี้ยไอ้เบนจะตายหามไอ้เหี้ยคนเดียวไอ้กระตูนน่ะเดินตกฟิวเลยมึงอ่ะมันกดกู
เฮ้ยคนเมาว่านอนตรงไหนก็ได้คน
ไม่นอนตรงเนี้ยนอนตรงเนี้ยไม่ต้อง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 
นอนงี้ก็ได้
มันร้อน
เนี่ยมันหายใจดี
ให้มันต่างก่อนเอาน้ำเย็นมาน้ำเย็นมา เอาหมอนมา